สวัสดีครับท่านผู้ชม หายหน้าหายตาไปหลายเพลาครับ เนื่องจากว่า ตาหวัง ต้องดูแลตัวเองครับผม ไม่ค่อยสบาย ตอนนี้ กลับมา ดูแลตัวเองที่สวนครับ อย่างที่เห็นครับ วันนี้ สวยงาม ดอกไม้หน้าฝน <laughs> ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยวจะพารีวิวนะครับว่า ไม่ได้ดูแลสวนมานานจะเป็นยังไงครับ นี่แหละครับดอกไม้ที่โรยไว้บ้างไม่ได้โรยไว้บ้าง งอก หลังจากที่เขาร่วงไว้ นะครับ หญ้านะครับตามหนทางที่เคย เตียนอยู่ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าน้าที่เขาช่วยดูแลเนี่ยเขาไม่ว่างในช่วงนี้ครับ ก็อาจจะมาสักอาทิตย์หน้าสักกระมัง ครับ รกมาก นี่ครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ ต้นถั่วพูครับ ตรงนี้เคยปลูกไว้ แล้วเม็ดมันคงจะร่วงไว้แล้วก็งอกใหม่ ก็ขึ้นแล้วออกดอกแล้วด้วย <laughs> สายยางที่เคยจะให้รดน้ำก็เป็นอย่างนี้ เก็บมาม้วนไว้เผื่อ น้าเขามาตัดหญ้าให้นะ หญ้าก็ขึ้นปิดหมด เช่นกัน โซลาร์เซลล์ ตู้อบแห้งแสงอาทิตย์ ก็ยังทำงานอยู่ ครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดู หลายอย่างที่ทำไว้ก่อนที่จะไม่สบายครับ <laughs> นี่ถั่วฝักยาว ปลูกไว้แล้วครับกำลังขึ้นค้างอยู่ ต้นนี้โผล่ขึ้นกลางทางเลยครับนี่ ตัวที่จะชี้ว่า ธรรมชาติ งดงามแค่ไหน ก็คือต้นนี้จะเป็นตัวบอกครับเพราะเขาเป็นไม้พื้นถิ่นที่นี่ บุกนั่นเองครับ เดี๋ยวเดินไปดู สระน้ำที่เคยแห้งแล้งหน่อย ก่อนจะถึงตรงนั้น ก็ได้เห็นว่าตรงนี้ครับนี่ ปลูกถั่วพูไว้ครับ ค้างนี่เป็นค้างถั่วพู ก็เริ่มงอกแล้วขึ้นต้นมาบ้างแล้วครับ ส่วนด้านในที่เป็นสแลนเขียวนั่นก็ เป็นผักชี นั่นก็ปิดหญ้าอีกแล้วหญ้ามาปิดอีกแล้วครับ ถั่วพูครับกำลังออกดอกนี่ก็เช่นกัน ตรงนี้เคยปลูกไว้แล้วมันงอกขึ้นมาก็เลยทำค้างให้ซะเลยไม่ต้องปลูกใหม่ ให้ตายขึ้นไปใหม่ครับ ตะคงตะไคร้ก็ขึ้นเป็นแถวแล้ว งดงามดีจังเลย เนื่องจากว่าฝนเพิ่งมา หนักๆครับน้ำเพิ่งเต็มสระนะครับเนี่ย นี่เป็นทางเดินนะครับ ทางเดิน <laughs> ก็จะรกแบบนี้เลย อ๋อยังไม่ดูแลเดี๋ยวให้น้าตู่มาตัดก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที อ้าว นี่เป็นบวบครับ บวบนี้ก็ไม่ได้ปลูกนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่า เคยปลูกแล้วก็เม็ดเขาร่วงไว้แล้วก็งอกใหม่ก็ ทำค้างขึ้นซะเลย ประหยัดเวลา ครับ ตะไคร้แถวนี้ก็ ขึ้นงอกงาม ไม่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ถั่วพูสองข้างทางที่มองเห็นเนี่ย อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับเป็นเม็ดมันร่วงอยู่แล้วหรือว่าเป็นตอเก่า ที่มันยังมีหัวอยู่ใต้ดินแล้วมันงอกใหม่หลังจากได้ฝน ก็พร้อมที่จะ เก็บแล้วด้วย <laughs> อ้าว งดงามดีจังปีนี้ ครับ ดูสระน้ำครับท่านผู้ชม สระน้ำก็มีน้ำขึ้นเต็มสวยงามครับ เนี่ยครับ อ่ะ ก็คงจะขอจบคลิปไว้แค่นี้เพราะว่าเดินมาไกลแล้ว มารับแดดด้วยครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ ท่านผู้ชมติดตาม ช่องตาหวังต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ